สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศักดา channel ครับ ป๊าดตื่นขึ้นมาพี่น้อง เกิดหยังขึ้นอีกเนาะ เป็นทะเลเลยวะ <laughs> นี่ครับ ย่านตกหลุมนะ ฝนตกหนักครับเมื่อคืนนี้ ตกเบิดคืน ตื่นขึ้นมาก็เลยเห็นแบบนี้นะครับ ได้หมายใหม่แล้วพี่น้อง อย่าเข้าใจว่าคลองเด้อนี่ คลองระบายครับ มันระบายบ่ทันพี่น้อง นี่ก็ถือว่า เทศบาลเขากำลัง เร่งระบายอยู่นะครับ อืมมีปลาครับพี่น้อง ไม้นี่น่าเคยตกอยู่เด้ครับ ไม้นี่ ตอนนี้เทศบาลก็เฮ็ดสะอาด แป้นเติดนะครับ ตีเหยื่อปลอมได้อยู่พี่น้อง เดินนอนเดินหยังได้อยู่ เนี่ยตรงนี้ครับ เดินนอนได้เด้ นี่เนาะ ก่อนผมก็มาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดคันอยู่นี่แหละ เดี๋ยวมื้อแลงนี่แหละ เดี๋ยวสิจัด นะครับ มีปลา ปลามันแตกออกมาจากสนามกอล์ฟนะครับ เบิ่งสภาพรถผมครับ อืม รถเล็ก ออกไม่ได้ครับตอนนี้ต้องรอให้น้ำลดก่อน นะครับมอไซค์ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อนะครับ ได้ไม้สวยๆอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็จัดซะเลย คือว่าเทศบาลเขากำลังเร่งระบายนะครับเนาะ ริมคลองแถวนี้ก็ ตกได้เลยครับ ต้นมะกรูดของน้องเขาข้างบ้านนะครับ ขอใบมะกรูด นี่คือใบของแท้นะครับ เอาใบหน่อยเด้อตั้ม นี่ครับ พี่น้องเบิ่งว่าเป็นต้นหยังนี่ <laughs> เป็นไงพี่น้องไม้ ไม้สวย นี่คือหมู่บ้านซิตี้วิลเลจนะครับ ผมก็สิ อาบน้ำนะครับออกไปทำงานแล้ว ทำยังไงถึงจะออกได้ล่ะนี่ <laughs> รถเล็กออกไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> เออ มันมันระบายไม่ทันอ่ะเนาะ น้ำมันเยอะจัด
แต่ว่าเห็นว่าไปอยู่ที่ทำงานอยู่
นะ พี่ก็ไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย พี่ก็ออก อ่ะ
ใจนี่ไม่กล้าออก
<laughs> ผมตื่นมาโอ้ยตายแล้วออกไม่ได้แล้วเนี่ยดูดิเนี่ยรถเล็กก็ไปจมตรงนี้เลย เดี๋ยวให้มันลดสักหน่อยถึงจะออก เนี่ย ลุยไปไม่ไหว <laughs> ครับ เดี๋ยวมันมันระบายทั้งสนามกอล์ฟก็ระบายออกมาเนาะ อ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้อง ได้คลิปเปิดไม้แล้ว ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับศักดา channel ครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ